สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้นะคะ ก็มาพบกับแนนที่ครัวบ้านยายเป๊อะอีกเหมือนเดิม วันนี้แนนก็มีเมนูแบบแซ่บๆ อร่อยๆ มาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทำง่ายด้วย นั่นก็คือเมนูปลากระป๋องยำกับหัวปลีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำด้วยกันเลยจ้า
วันนี้แนนก็ได้หัวปีหัวน้อยๆนะคะ จากข้างบ้านนะคะ มาได้สองหัวเท่านั้น เนี่ยเราก็ผ่ากลางหัวปีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็นี่ก็เป็นเอ่อมะนาวนะคะ แนนบีบน้ำมะนาวเข้าไปในนี้ด้วย ถ้าเกิดไม่บีบน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะขามเข้าไปเนี่ย ใครไม่มีมะนาวใช้มะขามก็ได้นะ เนี่ยแช่เข้าไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยดำ เนี่ยวิธีเอานมหัวปีออก บางคนเขาก็ไม่เอาออกนะ แต่แนนว่าถ้าเกิดไม่เอาออกอ่ะ มันก็จะมีรสชาติฝาดๆเนาะ เนี่ยค่ะ หั่น เอาตรงนี้ออกไป เนี่ยเอาแกน เอาแกนกลางเขาออก เนี่ย เห็นไหม เขาจะเอาออกง่ายแล้วเนี่ยค่ะ เห็นไหม เอาออกง่ายแล้ว เอานมหัวปีออก แล้วก็เดี๋ยวแนนจะ พอเอานมหัวปีออกแล้วเนี่ย เดี๋ยวแนนจะต้องหั่นนะคะ หั่นเป็น เอ่อ เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะนำไปยำ เนี่ยถ้าเกิดติดไปเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยฝาด ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบแก่ๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีความฝาดเฝื่อนๆอยู่นิดๆนะคะ เราเตรียมเครื่องหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะมายำเลยละกันเนาะ อันนี้เป็นน้ำตาลโตนดนะคะ เดี๋ยวแนนจะทำน้ำยำก่อนละกัน น้ำตาลโตนดแนนก็จะใช้แค่นี้นิดเดียวพอ ด้วยความหวานของปลากระป๋องเขามีความหวานอยู่แล้วเนาะ ก็เลยใส่ไปแค่นี้ วันนี้จะใส่มะนาวเยอะหน่อย เพราะว่า เอ่อ ปลากระป๋องอ่ะมันมีความหวานอยู่แล้วเนาะ เลยใส่น้ำตาลไปนิดเดียว แล้วก็ปลากระป๋องมันเค็มอยู่แล้วไง ก็เลยใส่น้ำปลาไปหน่อยเดียว เวลาทำน้ำยำอะค่ะ ก็คือสูตรที่แนนเคยทำไปก็คืออัตราส่วนที่เท่ากันเนาะ น้ำตาล น้ำตาลก็แล้วแต่ความชอบ แล้วก็ส่วนของน้ำปลา น้ำปลากับมะนาวมันเท่ากันนี่แหละ แต่อันนี้แนนจะใส่มะนาวเยอะกว่าสำหรับการยำปลากระป๋องนะคะ ที่ทำน้ำยำก่อนเนี่ยเป็นเพราะว่าเห็นไหมคะ น้ำตาลเขาก็ยังเป็นก้อนๆอยู่นะคะ ต้องละลายน้ำตาลนิดนึง ใครไม่มีน้ำตาลโตนดก็ใส่เป็นแบบน้ำตาลทรายได้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเอ่อหัวปี ที่ทำเอาไว้เนาะ ที่หั่นฝอยๆเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ หัวปีที่อันนี้แนนแบบว่าเอา ตะแกรงกรองก่อนนะคะ เอาน้ำออกก่อน น้ำที่แช่เข้าไปอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น มีพริก มี พริกมันอยู่ด้านล่างอะเนาะ อันนี้เป็นหอม เป็นหอมแขกแล้วก็พริกค่ะ แนนจะใส่พริกแค่นิดเดียวพอ เพราะว่าบ้านแนนน่ะกินไม่ค่อยเผ็ดนะคะ ใส่ไปแค่ห้าเม็ดนะคะ อันนี้ก็เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็จะมีเป็นตะไคร้ ตะไคร้หั่นฝอยเนาะ แล้วก็เป็นผักชีค่ะ เป็นผักชีใบเลื่อยนะ เห็นไหมเอ่ย ดำๆเนาะ อ่ะ นี่เห็นละ นี่เป็นผักชีใบเลื่อยแนนหั่นนะคะ แล้วก็เป็นสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่บ้านแนนก็จะใบน้อยหน่อยเนาะ เพราะว่าสะระแหน่นี้แบบต้นเขาแก่แล้วอะยังไม่ได้ทำสาวให้เขาเลย ผักทั้งหมดนี้ก็เป็นผักที่บ้านเลยแหละ เดี๋ยวขอ ชิมรสชาตินิดนึงก่อนว่าแบบเขาโอเคไหม ถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเคอย่างเงี้ย จะใส่ที่หลังก็ได้นะ จะปรุงที่หลังก็ได้ วันนี้จะใช้ปลากระป๋องสองกระป๋องค่ะ เป็นปลาแมคเคอเรลนะคะ แนนใช้เป็นปลาแมคเคอเรล บางคนเขาก็จะบี้บี้เนาะ บี้ให้แบบว่าปลากระป๋องเละๆอย่างเงี้ย แต่แนนรู้สึกว่ามันไม่ ไม่เป็นเนื้อไม่เป็นหนังอะไรเลย ก็เลยใส่ไปทั้งก้อนอย่างนี้แหละ แนนจะไม่ทำให้เละค่ะ แค่คนๆให้เข้ากันเฉยๆ
ยำปลากระป๋องใส่หัวปลีทำง่ายๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดเคล็ดลับการทำอาหารง่ายๆแบบนี้ที่ครัวบ้านยายเป๊อะแนนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ และขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ